พวกเราต่างปรารถนาความสุข แต่ดูเหมือนความสุขมักจะอยู่ไกลเกินเอื้อม นักปรัชญาจำนวนมากพยายามที่จะจัดการกับคำถามหรือปัญหาเรื่องความสุข โดยไม่มีข้อยกเว้น ข้าพเจ้าเชื่อว่าบทสรุปของพวกเขายังไม่สมบูรณ์ อย่างไรก็ตามมีหนังสือทำอย่างไรจึงจะมีความสุขอยู่มากมาย แต่ผู้คนส่วนใหญ่ก็ยังโศกเศร้าเสียใจด้วยปัญหาเดียวกันกับบรรพบุรุษของเขา คนจนไขว่คว้าหาความร่ำรวย คนป่วยต้องการสุขภาพที่แข็งแรง ผู้ที่ทนทุกข์อยู่กับความขัดแย้งภายในประเทศปรารถนาถึงสันติสุข และอื่นๆ แม้ว่าเราจะมีทรัพย์สินเงินทอง มีสุขภาพแข็งแรง และชีวิตครอบครัว ที่มีความสุข เราก็พบว่าตนเองยังต้องเผชิญกับปัญหาในด้านต่างๆ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนี้ แม้ว่าเราจะพึงพอใจกับสภาพของความสุขที่มี แต่เราจะรักษาความสุขนั้นได้ยาวนานเท่าไหร่ แน่นอนว่าไม่ตลอดไป น้อยคนนักที่สามารถหลีกเลี่ยงความเจ็บป่วย และความอ่อนแอของร่างกายที่เป็นไปตามวัย และไม่มีใครสามารถหนีความตายได้ อย่างไรก็ตาม ปัญหาต่างๆในตัวมันเองไม่ใช่สาเหตุรากฐานของการไม่มีความสุข ตามหลักพุทธธรรม สาเหตุที่แท้จริงไม่ใช่แค่เพียงเรามีปัญหาเท่านั้น แต่เราก็ยังขาดพลังและปัญญาในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้น พุทธธรรมสอนว่า แต่ละคนทุกคนล้วนมีพลังและปัญญาที่ไร้ขอบเขตจำกัดซ่อนอยู่ในตัวเอง และยังเปิดเผยถึงกระบวนการที่จะทำให้คุณสมบัติเหล่านี้สามารถถูกพัฒนาขึ้นมาได้ ในประเด็นเรื่องความสุข พุทธธรรมไม่ได้มุ่งเน้นในการกำจัดความทุกข์และความยากลำบากต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ว่ามีอยู่ในชีวิตมาตั้งแต่ดั้งเดิม มากไปกว่าการเพาะปลูกศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเราให้เติบโตขึ้น ในด้านพุทธธรรมอธิบายว่า ความเข้มแข็งและปัญญามาจากพลังชีวิต ถ้าเราเพาะปลูกพลังชีวิตได้อย่างเพียงพอ เราไม่เพียงสามารถอดทนต่อความยากลำบากของชีวิตได้เท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นให้เป็นเหตุแห่งความสุข และการเพิ่มพลังได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม หากนี่คือเป้าหมายของเราแล้ว ขั้นแรก เราต้องแยกแยะความทุกข์หลักของชีวิตออกมา พุทธธรรมอธิบายว่า ความทุกข์สากลสี่ประการ คือ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ไม่ว่าเราต้องการจะยึดความหนุ่มสาวไว้มากเพียงใด เราก็ต้องแก่ชราลง เมื่อเวลาผ่านไป แม้เราพยายามรักษาสุขภาพแค่ไหน แต่ในที่สุดเราก็ต้องเป็นโรคหรือเจ็บป่วย และแม้ว่าเราจะชิงชังความคิดเรื่องการตายถึงขั้นรากฐานแค่ไหน แต่ในทุกขณะอาจจะเป็นวาระสุดท้าย แน่นอนว่าตัวเราเองก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเวลานั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ เราตระหนักรู้ถึงสาเหตุต่างๆ ทางชีววิทยา ทางจิตวิทยา ทางกายภาพ ที่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ ความเจ็บป่วย ความชรา และการตาย แต่ในที่สุดนั่นก็คือชีวิต การเกิดมาในโลกนี้ นั่นเองที่เป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวงของเรา ในภาษาสันสกฤต ความทุกข์คือทุกข์ เป็นคำที่สื่อความหมาย ความยากลำบากที่ผู้คนไม่ได้ดังที่ปรารถนา สภาพเช่นนี้มาจากความจริงที่ว่า ทุกปรากฏการณ์เป็นปรากฏการณ์ชั่วคราว ความเป็นหนุ่มสาวและสุขภาพที่ดีตลอดชีวิตไม่สามารถคงอยู่ตลอดไป ตามหลักพุทธธรรมแล้ว ตรงนี้เองคือสาเหตุสำคัญแห่งความทุกข์ของมนุษย์ พระศากยมุนีพุทธะหรือพระพุทธโคดมในประวัติศาสตร์ ทรงละทิ้งทางโลก หลังจากได้พบเจอกับความทุกข์ทางโลกที่เรียกว่า การพบสี่ครั้ง อันเป็นเรื่องราวที่พบเจอในคัมภีร์พุทธศาสนาจำนวนมาก ดังนั้น พระศากยมุนีพุทธะในวัยหนุ่มที่รู้จักกันในนามเจ้าชายสิทธัตถะ จึงถูกปิดกั้นไม่ให้พบเห็นความทุกข์ทางโลกนี้ โดยถูกพระเจ้าสุทโธทนะ พระบิดาของพระองค์กักบริเวณท่านให้อยู่แต่ในวัง ทว่าอยู่มาวันหนึ่ง พระองค์เสด็จออกจากวังทางประตูทิศตะวันออก และได้พบกับชายชราเดินถือไม้เท้า เมื่อทอดพระเนตรเห็นชายผู้นี้จึงทำให้พระศากยมุนีพุทธะทรงตระหนักได้อย่างลึกซึ้งว่า ชีวิตไม่สามารถหลีกเลี่ยงความทุกข์จากความชราได้ อีกโอกาสหนึ่ง ขณะกำลังเสด็จออกจากวังไปทางประตูทิศใต้ ทรงทอดพระเนตร เห็นคนป่วย และทรงตระหนักได้ว่าความเจ็บป่วยก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเช่นกัน ครั้งที่สาม พระองค์เสด็จออกจากพระราชวังไปทางประตูทิศตะวันตก พระองค์ทอดพระเนตรเห็นศพ การพบในครั้งนี้ นำพระองค์ไปสู่ความเป็นจริงที่ว่า ทุกชีวิตต้องตายในที่สุด สุดท้ายวันหนึ่ง พระองค์เสด็จไปทางประตูทิศเหนือ ทรงพบกับนักบวช ผู้บำเพ็ญเพียร ซึ่งมีความสงบและสูงส่ง ที่ปลุกให้เจ้าชายตื่นรู้ต่อความมุ่งมั่นที่จะออกเดินทางไปบนเส้นทางชีวิตแห่งศาสนา ในที่สุด หลังจากทุ่มเทพระองค์ในการบำเพ็ญเพียรทางศาสนาอันหลากหลาย เช่น การบำเพ็ญพรตและอื่นๆมาหลายปี พระศากยมุนีพุทธะก็ทรงบรรลุแจ้ง ได้รับอิสระจากความทุกข์ทั้งสี่คือ การเกิด แก่ เจ็บ ตาย และโดยการตั้งปณิธานที่จะนำพาผู้อื่นไปสู่การรู้แจ้งด้วย พระองค์จึงทรงเทศนาสั่งสอน และกลายเป็นพระพุทธะ ซึ่งความหมายในภาษาสันสกฤตคือ ผู้ที่รู้แจ้ง หมายถึงบุคคลที่มีปัญญารู้ถึงความจริงสูงสุดของชีวิตและจักรวาล เชื่อกันว่าทันทีที่ทรงตรัสรู้ พระศากยมุนีพุทธะทรงเทศนาคำสอนเกี่ยวกับอริยสัจสี่และมรรคแปด อริยสัจสี่ได้แก่ หนึ่ง ความจริงแห่งความทุกข์ หรือทุกข์ สอง ความจริงแห่งบ่อเกิดของความทุกข์ หรือสมุทัย สาม ความจริงแห่งการดับทุกข์ หรือนิโรธ สี่ ความจริงแห่งหนทางในการดับทุกข์ หรือมรรค ความจริงแห่งการดับทุกข์ คือทุกชีวิตในโลกนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความทุกข์สี่ประการ ซึ่งได้เกริ่นไว้ว่ามีอยู่ในชีวิตของทุกคน ความจริงแห่งบ่อเกิดของความทุกข์นั้น กล่าวว่าเกิดจากความเห็นแก่ตัว ความอยากได้ความสุขชั่วคราว ทางโลก ความจริงแห่งการดับทุกข์ก็คือ การกำจัดความเห็นแก่ตัวดังกล่าวนี้ให้หมดไป ก็จะดับทุกข์ได้ และความจริงแห่งหนทางในการดับทุกข์ก็คือ การกำจัดความเห็นแก่ตัวดังกล่าวนี้ให้หมดไป ก็จะทำให้ดับทุกข์ได้ และความจริงแห่งหนทางในการดับทุกข์ก็คือ มีหนทางในการกำจัดความเห็นแก่ตัวดังกล่าวนี้ที่สามารถบรรลุได้ หนทางนั้นก็คือพระวินัยแห่งมรรคแปด ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ทัศนคติที่ถูกต้องที่อยู่บนพื้นฐานของอริยสัจสี่ และความเข้าใจที่ถูกต้องต่อพุทธธรรม สอง สัมมาสังกัปปะ ความคิดที่ถูกต้อง การควบคุม เหนือจิตใจตนเอง สาม สัมมาวาจา วาจาที่ถูกต้อง สี่ สัมมากัมมันตะ การกระทำที่ถูกต้อง ห้า สัมมาอาชีวะ การดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ซึ่งอยู่บนพื้นฐาน การทำให้ความคิด คำพูด และการกระทำสะอาดบริสุทธิ์ หก สัมมาวายามะ ความภาคเพียรที่ถูกต้อง เพื่อแสวงหาความธรรมที่แท้จริง เจ็ด สัมมาสติ การยึดถือทัศนะที่ถูกต้องไว้ในจิตใจเสมอ แปด สัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นที่ถูกต้อง อริยสัจสี่และมรรคแปด เป็นแนวทางให้แก่ลูกศิษย์ที่ปฏิเสธชีวิตทางโลกและมุ่งเพียงการปฏิบัติพุทธธรรม เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติพื้นฐานและวิธีการตามคำสอนของพระศากยมุนีพุทธะในช่วงแรก ซึ่งเน้นเรื่องทัศนคติเกี่ยวกับชีวิตและโลกในเชิงลบ เพื่อที่จะทำให้ผู้คนตื่นรู้ถึงความเป็นจริงที่โหดร้ายของชีวิต และนำไปสู่ประสบการณ์ทางด้านจิตวิญญาณที่ไม่สามารถบรรยายได้ของนิพพาน หากบรรยายเป็นตัวอักษร คำสอนเหล่านี้จะสนับสนุนการปฏิเสธความต้องการทุกอย่าง และนำไปสู่การปฏิเสธความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การแก้ปัญหาขั้นพื้นฐานของความทุกข์ของมนุษย์ในโลกใบนี้จึงอยู่ที่การกำจัดกิเลสทางโลกให้หมดไป นั่นก็คือความอยากได้ทุกประการ สิ่งยั่วยุ ความหลงที่เกิดจากส่วนลึกในชีวิตของมนุษย์ การปฏิบัติตามคำสอนนี้ทำให้ผู้คนเข้าใจว่าจะสามารถหลุดพ้นออกจากวงจรแห่งการเกิดตายได้ และบรรลุสภาพชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องเกิดมาใหม่ในโลกนี้ นั่นคือพวกเขาสามารถบรรลุนิพพานได้ ในขณะที่คำสอนนี้อาจจะสามารถนำไปใช้และมีประโยชน์ต่อสงฆ์และชี แต่เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากสำหรับบรรดาฆราวาส อย่างไรก็ตาม ปณิธานดั้งเดิมของพระศากยมุนีพุทธะ คือต้องการนำพามนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ไปสู่ความสุข ด้วยเหตุนี้เอง พระองค์จึงทรงเดินทางไปกลับข้ามดินแดนสองฝั่งของแม่น้ำคงคา เพื่อเทศนาปรัชญาของพระองค์ แต่สำหรับประชาชนฆราวาส ถึงแม้พวกเขาต้องการที่จะไปถึงนิพพาน แต่ก็ต้องพบว่าไม่ใช่เพียงแค่เรื่องที่ไม่สามารถปฏิบัติได้เท่านั้น ยังเป็นไปไม่ได้ที่จะละทิ้งกิเลสทั้งปวง พวกเขามีครอบครัวที่ต้องดูแล มีงานต้องทำ และมีกิจวัตรประจำที่จะต้องให้ความสนใจ ในขณะที่นิพพานอาจดูเป็นเรื่องในอุดมคติ แต่ก็เป็นเป้าหมายที่ไม่สามารถบรรลุได้ อย่างไรก็ดี ปัญญาและความเมตตากรุณาของพระศากยมุนีพุทธะสามารถเข้าถึงปุถุชนทั่วไป ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีปัญหามากมายและไม่รู้วิธีที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้น หากพุทธธรรมไม่ถูกนำมาใช้เพื่อช่วยเหลือปุถุชนทั่วไปได้แล้ว พุทธธรรมเองก็ไม่สามารถบรรลุถึงสถานะที่สูงกว่าการแสวงหาปัญญาของปัจเจก พระศากยมุนีพุทธะทรงให้คำแนะนำเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คน ด้วยการมอบความหวังและกำลังใจ เพื่อจะทำให้พวกเขาเอาชนะต่อความทุกข์ยากลำบาก และมีความหวังกับอนาคตที่รุ่งโรจน์ ยกตัวอย่างเช่น พระองค์ทรงเทศนาเกี่ยวกับดินแดนที่บริสุทธิ์ห่างไกลจากโลกนี้ ที่ซึ่งผู้คนปฏิบัติตามคำสอนของท่าน สามารถเกิดใหม่โดยปราศจากความปรารถนาหรือกิเลส ไม่รู้จักความเจ็บปวด และความกลัว ดังที่พระองค์ทรงให้กำลังใจแก่สงฆ์และชีในการปฏิบัติคำสอนต่างๆ และปฏิบัติมรรคแปดเพื่อจะบรรลุถึงนิพพาน พระศากยมุนีพุทธะทรงเทศนาสั่งสอนลูกศิษย์ให้มีความซื่อสัตย์ต่อคำสอน เพื่อที่จะทำให้พวกเขาเกิดมาอีกครั้งในดินแดนบริสุทธิ์ แต่ในความเป็นจริง การขจัดกิเลสหรือการเกิดใหม่ในดินแดนที่สะอาดบริสุทธิ์ไม่อาจทำได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะดับไฟแห่งกิเลส และตัดวงจรแห่งการเกิดและการตาย เพราะกิเลสเป็นสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตโดยธรรมชาติ ชีวิตก็เป็นนิรันดร์ และในแง่ของชีวิต การเกิดและการตายเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกหนีได้ หรือเป็นไปไม่ได้ที่จะไปถึงดินแดนที่บริสุทธิ์ที่ไม่มีอยู่ในความเป็นจริง ทั้งนิพพานและดินแดนบริสุทธิ์ คือเครื่องมือที่พระศากยมุนีพุทธะใช้ในการอุปมาอุปไมยเพื่อความเข้าใจของลูกศิษย์ ในอีกแง่หนึ่ง คำสอนเกี่ยวกับนิพพานซึ่งมุ่งไปในทางที่จะทำให้แต่ละคนเป็นอิสระจากความทุกข์ด้วยการตื่นรู้ในสัจธรรมและคำสอนเกี่ยวกับดินแดนบริสุทธิ์ อันเป็นคำสอนที่มุ่งเน้นการหลุดพ้นจากกิเลสของผู้คนโดยรวม คำสอนนี้เป็นตัวแทนของสายพุทธศาสนาสองสาย ได้แก่ หินยาน และมหายาน ตามลำดับ และในภายหลังมีการผสมผสานเข้าด้วยกันในสัทธรรมปุณฑริกสูตร ซึ่งเราจะบรรยายต่อไป สัทธรรมปุณฑริกสูตรนี้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า พุทธธรรมสองสายนั้นมีความสำคัญที่ขาดเสียไม่ได้ หากเราต้องการไปสู่การรู้แจ้ง ทางหนึ่ง เน้นการทำให้ตัวเรามีความสมบูรณ์แบบในความหมายที่ว่า เราตระหนักรู้ถึงสัจธรรมและพัฒนาศักยภาพในตัวเรา และอีกทางคือการปฏิบัติที่นำประชาชนไปสู่ความสมบูรณ์แบบนั้น สัทธรรมปุณฑริกสูตรยังเปิดเผยความหมายที่แท้จริงของนิพพานและดินแดนบริสุทธิ์อีกด้วย พระสูตรกล่าวว่าเราไม่ต้องหยุดวงจรแห่งการเกิดการตายเพื่อจะไปสู่นิพพาน แต่นิพพานคือสภาพชีวิตแห่งการรู้แจ้ง ซึ่งเมื่อเราวนเวียนซ้ำอยู่ในวัฏจักรแห่งการเกิดการตายแล้ว เราสามารถยอมรับเรื่องนี้ได้ ก็จะไม่เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์อีกต่อไป ในแนวทางเดียวกัน เราไม่ต้องละทิ้งกิเลสทั้งหลายเพื่อนิพพาน เพราะเราสามารถเปลี่ยนกิเลสเป็นเหตุแห่งความสุข และยิ่งกว่านั้นยังเป็นเหตุของปัญญาแห่งการรู้แจ้ง นอกจากนั้นดินแดนสะอาดบริสุทธิ์ไม่ใช่มีอยู่ภายหลังการตาย แต่เรากำลังอาศัยในดินแดนบริสุทธิ์ที่นี่และเดี๋ยวนี้ พวกเราเชื่อในสัทธรรมปุณฑริกสูตร ซึ่งเปิดเผยว่า เราสามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความทุกข์ และความเศร้าให้เป็นดินแดนสะอาดบริสุทธิ์ที่เต็มไปด้วยความสุขและความหวัง